ช่วงล้วงเรื่องเล่าในรายการตีสิบเดย์ของเราครับท่านผู้ชมฮะ ต้องบอกนะครับว่าวิกฤตโควิด สิบเก้า นั้นเป็นปัญหาที่สร้างผลกระทบให้กับคนทั่วโลก ทำให้หลายๆคนนั้นต้องเปลี่ยนงานเปลี่ยนอาชีพ รวมถึงแขกรับเชิญของเราในวันนี้ด้วยนะครับ ผู้ที่กลายเป็นข่าวดังในช่วงที่ผ่านมาเขาผู้นั้นก็คือพระเอกดังในยุค เก้าสิบ ที่มีผลงานมากมายแต่ว่าต้องเผชิญกับวิกฤตจนต้องผันตัวเองมาเป็นไรเดอร์ ขับมอเตอร์ไซค์รับส่งอาหารครับ วันนี้เราจะมาล้วงชีวิตของเขาว่าเกิดอะไรขึ้นถึงได้มาเป็นไรเดอร์ พูดคุยกับเขาตรงนี้ครับคุณเบิร์ด พิทยาณระนองครับปรบมือได้ครับสวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
เบิร์ดสวัสดีนะ
ครับสบายดีครับ
ไม่ได้เจอกันตั้งนานนะ
ครับ นาน
โอ้โหท่านผู้ชมไม่ทราบจะจำได้ไหม
ครับ
ว่าเบิร์ดคือพระเอกดังของเราในยุค แต่ไหนแต่ไรมารูปหล่อมากหล่อคม คมขำอะฮะ อ่ะดูกล้องนี้นะฮะ นี่คือคุณเบิร์ตนะครับพิทยาณระนองนะฮะ รูปหล่อ สาวๆกรี๊ดกราดนะครับ
ครับ
คุณเบิร์ตทุกวันนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้ก็อ่าย่างห้าสิบเอ็ดแล้วครับ
ย่างห้าสิบเอ็ดแล้วโอ้โหห้าสิบแบบแบบรูปพวกนั้นตอนนั้นอายุ
ครับ ประมาณยี่สิบต้นๆนะครับยี่สิบเพราะว่าตอนนั้นเข้าวงการก็สิบเก้า
ยี่สิบต้นต้น อืม
นะครับที่เริ่มเข้าวงการถ่ายแบบ
ถ้าจะขออนุญาตให้เบิร์ตถอดหน้ากากเพื่อนะเปรียบเทียบกับรูปแต่คิดว่า
ครับ อ๋อ ครับว่า
เนี่ยเวลาผ่านพ้นมายังไงก็
ว่าผมดูเด็กลงขนาดไหน <laughs> ครับ
ดูเด็กลงขนาดไหนใช่ครับ คุณเบิร์ด พิทยาณระนองนะฮะ
ครับ
แต่เป็นเพราะว่าเรานะก็ควรจะใส่หน้ากากเวลาพูดจา
ใช่ครับ
พูดจากันนะนี่เพื่อความปลอดภัยนะครับ
ครับ
เออโอเคก็ผ่านพ้นมาถ้าจะย้อนกลับไปหลายๆคนบอกว่าเบิร์ดมาจากไหนเบิร์ดเริ่มต้นมาจากนั่นนะหนุ่มแพรวใช่ไหม
อ่าเริ่มต้นมาจากถ่ายแบบ
อ่าถ่ายแบบก่อนแต่แล้วก็มาดังเปรี้ยงมาก
ถ่ายแบบ
ในปี เก้าสิบ ที่ได้รับเลือกให้เป็นหนุ่มแพรว
ครับ
คู่กับสาวแพรวคุณหน่อยบุษกร
ใช่ฮะหน่อยบุษกร
หน่อยบุษกรเป็นสาวแพรวในปีนั้นด้วยคุณเบิร์ตเป็นหนุ่มแพรว
ครับ สาวสาวแพรวครับ ครับ
แล้วก็ดังขึ้นมามากมาย
ครับ
ตอนนั้น หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะครับ ย้อนกลับไปหลายปีทีเดียว แล้วก็โด่งดังขึ้นมานะฮะกับคุณก้องสหรัฐนะครับ ขออนุญาตพูดถึงคุณก้องคุณก้องทุกวันนี้หน้าตายังเป็นแบบนี้เลย
หน้าไม่เปลี่ยนยังหน้าไม่เปลี่ยนครับ
หน้าไม่เปลี่ยนเลย ก็ไม่รู้สตาฟด้วยยาอะไรนะฮะ
ครับ
คุณก้องเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะครับ แล้วก็นี่ก็คงจะทราบกันอยู่นะครับคุณกุ้งนะฮะ
ครับ
และจากนี้ก็เหมือนว่า มีคนชวนเข้าไปเล่นละครเลยใช่ไหม
ไปเล่นละครเรื่องแรก อ่าวังน้ำวน
เดี๋ยววังน้ำวนยังจำได้ฮะ
ครับวังน้ำวนครับก็คือจริงๆก็ดังมาจากละครเรื่องเนี้ยครับ วังน้ำวน
อืม แล้วในที่สุดเล่นละครแล้วเป็นพระเอกอยู่จำได้ไหมว่ากี่เรื่อง
อ่าเป็นพระเอกเรื่องเดียวเรื่องแรก
อ๋อเหรอ
ครับเพราะว่ามีมีอยู่สามคู่
อ๋อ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 
ครับหลังจากนั้นก็จะเป็นเขาเรียกพระรองเหรอครับพระรองเป็นเป็นครับเพราะว่าพูดไม่ชัดด้วยมั้งคิดว่าอย่างนั้นนะครับ
อ๋อเล่นเป็นพระรอง อ๋อ เล่นมาอีกกี่เรื่อง
ก็สิบกว่าเรื่องผมว่านะประมาณผมไม่เคยนับนะครับประมาณแต่สำหรับในวงการมันก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากมันก็แบบเหมือนปานปานกลางมากกว่าปานกลางประมาณสิบกว่าหลังจากนั้นก็จะ
โอ้โห อ่าอ่า อ่าอ่าปานกลาง
เฟดไปเลยแบบ
อ่าค่อย
ค่อยๆค่อยๆหายไปครับ
ค่อยๆเฟดลง อืม แต่ว่าช่วงนั้นก็เป็นช่วงเอ่อเขาเรียกว่าชีวิตดีๆของคุณเบิร์ตเลยใช่ไหมฮะเอ่อตอนที่เป็นพระเอกละครอาจจะเป็นตัวสองก็ก็เหอะนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
เอ่อชีวิตดีรายได้ก็ดีแต่ว่าในยุคโน้นเนาะในยุค
ครับ
เก้าสิบ ตอนหนึ่งตอนนั้นถามได้ไหมว่าตอนนั้นได้ประมาณสักกี่ตังค์
เริ่มเริ่มจากเอ่อตอนละห้าพัน
ตอนละห้าพัน
ครับ
ตอนละท่านผู้ชมเวลาเขาเล่นละครเนี่ย ถ้ามีแวบเดียวก็นับเป็นหนึ่งตอนแล้วนะฮะในตอนนั้นในตอนนั้นความยาวของละครอาจจะหนึ่งชั่วโมงแต่ถ้าเดินผ่านหน้ากล้องภาคพูดสองคำก็ต้องจ่ายหนึ่งหนึ่งตอนแล้วนะฮะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
อ่าโอเค
แล้วก็ขึ้นมาตอนสุดท้ายก็หมื่นห้า หมื่นหรือหมื่นห้า
อ่าจะขึ้นมาที่หมื่นห้า
ครับ
ต่อตอน
ครับ
ก็ชีวิตก็ดีมาก
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วทำไม เบิร์ตถึงเฟดออกจากวงการบันเทิง
สสำหรับตัวผมคิดว่าเป็นเรื่องปกติ ไม่ใช่เฉพาะตัวผมมีหลายๆคน
อืม
ที่อยู่ในวงการในช่วงนั้นค่อยๆงานค่อยๆน้อยลงน้อยลงแล้วแล้วก็เราต้องออกไป เอ่อเริ่ม อ่าหาอะไรทำงานประจำใครมีทุนมากหน่อยก็ทำกิจกิจการเล็กๆส่วนตัว ใช่ไหมครับ
อืม
ซึ่งเอ่อที่ยังอยู่ในวงการก็ ยังมีเยอะเหมือนกันตอนนั้นก็ออกไปก่อนแล้ว
อืม
คือเราออกไปหางานประจำแล้วก็ไม่มีคงไม่อาจจะไม่มีเบอร์ติดต่อก็ได้ครับ
ทำไมล่ะแล้วทำไมเบิร์ตถึงออกไปก่อนแล้วออกไปหางานประจำก่อนทำไมตอนนั้นก็ยังมีพอพอที่จะมี
ไม่มีแล้วไม่มีไม่มีไม่มีงานใช่ใช่มันไม่ได้มีต่อเนื่องเหมือนแรกๆอ่ะ
อ๋อไม่มีคนติดต่อมาแล้วเหรอ
มันมันจะขาดตอนยาวแล้ว แล้วเราเราก็มีเอ่อและเหมือนกับว่าเราต้องมีรายจ่ายของเราอยู่แล้ว
อืม
เราเหมือนกับว่าเราจะมารอให้เรานั่งรออย่างเดียวอย่างเงี้ย เราไม่รู้เมื่อไหร่
อืม
มันไม่แน่นอน
เอ่อตรงนี้เป็นธรรมชาติของการเป็นดารานะฮะท่านผู้ชมความเป็นดาราข้อเสียของมันก็คือว่าเราไม่รู้รายได้ที่แน่นอน ของเราในแต่ละเดือน
ถูกครับ
เอ่อมันอาจจะมาก หรือบทถ้ามันจะไม่มี
ถูก
มันศูนย์เลย
ถูกครับ
อย่างเช่นทุกวันนี้ ในช่วงที่โควิดระบาดอยู่เนี่ยนะฮะ ดาราหลายหลายคนรายได้เป็นศูนย์นะฮะก็เป็นเพราะเขาไม่เปิดกองถ่ายก็เป็นเพราะว่ากองละครต้องปิดเพราะว่าคนมารวมตัวกันเกินยี่สิบคนไม่ได้อย่างนี้เป็นต้น
ใช่ ถูก
ดาราหลายหลายคนก็เป็นอย่างอย่างแต่นี่คือในสภาวะ จำยอม
ก็มันก็เป็นตัวอย่างที่ดีที่บอกเมื่อกี้อะครับมันก็จะเหมือนกับผมตอนตอนยี่สิบปีที่แล้วอะ
อืม อืม
ก็คือตอนที่ไม่มีงานต่อเนื่องก็เหมือนหลายๆคนที่ประสบปัญหาตอนนี้ที่เป็นนักแสดงเป็นดาราก็คือตอนนี้มันศูนย์
อืม
งานไม่มีทุกคนก็ต้อง เหมือนผมสมัยสมัยนั้นก็คือออกไปหาอะไรสักอย่างก็ได้
หาอะไรที่มีรายได้แน่นอนประจำ
ครับ
อ่า
ครับลักษณะ
นี่คือสิ่งที่เบิร์ตก็เลือกก็เลือกออกไปเพื่อจะหาไปเป็นไปเป็นมนุษย์เงินเดือนว่างั้นเถอะ
ครับ ถูกต้องครับ
อ่ามีงานประจำเราจะได้มีรายได้ประจำเพราะตอนนั้นโทษทีก็ก็ก็มีลูกแล้วใช่ไหมฮะออกไปทำอะไรตอนนั้นงานแรกที่ออกไปรับงานประจำ
ถูก ถูกครับ ใช่ครับ ออกไปแรกๆก็รีสอร์ทแห่งหนึ่งทางใต้
อ๋อไปทำอะไรครับ
ครับเป็น reception
อ่า
ต้อนรับ
พี อาร์
ครับครับและที่ อ่าได้เพราะว่าพูดเยอรมันได้อังกฤษได้อันนี้คือข้อข้อดีที่ที่เรามีติดตัว
เนี่ย
ต่อมาก็เป็นบริษัทรถเช่า รถเช่าแห่งหนึ่งในกรุงเทพ
อืม
ครับ
ตอนนั้นรู้สึกไหมรู้สึกรู้สึกเอ่อเขาเรียกอะไรท้อแท้ไหมว่าเอ้ยจากการที่เราเป็นดารา เนาะแล้วเราจะต้องมาทำงาน
ครับ
service
ผมว่าผม ชอบงานแบบนั้นมากกว่าดารา
อ๋อเหรอ
เพราะว่าไม่ต้องแต่งหน้าทำผม
<laughs> ใช่ใช่
<laughs> ไม่ต้องอยู่ในกองถ่ายทั้งวัน
อ๋อ
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel สองพันยี่สิบ Entertainment นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ